เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไอ้ชายทักทายเรา ไอ้ชายทักทายเราแล้ว อะไร เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรอะไร อะไรอะไร จีบกัน ช้างจีบกันแล้วนะ ผู้สาวกับผู้สาวมากันแล้วตอนนี้ โอ้แข่งกัน สวัสดีครับ
ไปลบลูกชายแล้วเหรอ ไปลบค่ะลบแล้วพี่ลี่ลบแล้วลบแล้ว ลบหรือยังเมื่อกี้
วันจะออกได้นะฮะวนสัก3 รอบ เดี๋ยวไปดูช้าง เดี๋ยวไปดูบรรยากาศโรงเรียนนะโรงเรียนเปิดวันสุดท้าย พรุ่งนี้ปิดนะครับ นี่ให้ดูบรรยากาศนะครับแต่ละเชือก พี่ฟ้า อึ้งอ่าง
เงาๆก็เนี่ยกอดข้างใต้ของมันจะบ่สะดุดนะ
ให้ดูแก้วตานอน
น้องฟ้า
ไปนอนแล้วนอนแล้วนอนแล้ว คุณแม่ยืนเฝ้านะลูกนอน น่าจะน้ำมันหมด แบตเตอรี่หมดแล้วน้องแก้วตา อะไรอะไรไม่ใช่ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไม่ใช่ทักทายเรา ไม่ใช่ทักทายเราแล้ว น้องแก้วนอนหลับ ครอบครัว Family โอ้ นอนหลับนิ่งมากนะ สาวอุ้มบุญกัน สาวอุ้มบุญหน้าตาเหมือนแม่มากนะ หน้าตาเหมือนแม่นะครับนี่ นี่ <laughs> อ้วนนี่เนาะ เอ้ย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 อะไร อะไร อะไรนี่ อะไร เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรอะไร อะไรอะไร <laughs> ฮะ
ครับถือวันนี้ไปเขาใกล้ก็ได้
เห็นเหรอ เอ้ยเอ้ย จะติดขาหลังหรือเปล่า ฮะ อุ้มบุญ
บน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย อ้วนนะฮะอ้วนมากเลย เนี่ยไดนี่มายืนโชว์ดากนี่โอ้ยเพิ่นว่าดากงามตีเนาะ โอ้โห เด็กที่โรงเรียนมีทั้งเด็กอ้วนเด็กไม่อ้วนนะ แต่ส่วนมากจะไปทางเดียวกันนะครับ อ้วนกันหมดเลย เออเนาะมีแต่เด็กอ้วนเลย เอาพี่นกโอ้พี่นกกวนน้องแล้ว เฮ้ยท่านี่ชิวอีหลีว่ะ เออเท่เท่เท่ เออ น้องแก้วน้องแก้วตื่นได้แล้ว กล้วยสิมาแล้ว เอา อะไรคะคุณแม่ คุณแม่จะเอาอะไรคะคุณแม่ โอ้โหคุณแม่ เฮ้ย คุณแม่จะทุบเราแล้วตอนนี้ นั่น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  นั่นนั่นคุณแม่จะทุบเราแล้ว คุณแม่จะทุบเราแล้ว เจ้าอย่ามากวนลูกฉันกำลังนอน อ่ะ อยู่ที่นี่มีแต่ช้าง หล่อๆสวยๆทั้งนั้นเลยโรงเรียนนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยชอบแกล้งสาวอุ้มบุญนะ อ้วนตุมุตะมิมากเลยอะ เฮ้ยเฮ้ยเหี่ยวหยาเหี่ยวหยา อุ้มบุญหิวหญ้า เอ้โอ้โห อาหารกลางวันเด็กๆนะฮะตอนนี้หมด แล้วนะครับหมดแล้วตอนนี้
ลาอุ้ยเนาะ
เอาเดี๋ยวผมถือเอง
เอา
<laughs> กำลังเดินทาง โอ้หมดแล้วนะครับหมดแล้ว กลับเฮียนก่อนนะครับกลับเฮียนก่อน โอ้โหนี่คือของ บักแสนคูณคำคูณนะครับผม เต็มรถเลยครับเต็มรถเลยรถใส <laughs> ไม่ใช่รถกระบะนะ รถใสเฮ้ยรถเข็น เฮ้ยบอกก็จัง ไปทางอเมริกานะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ดาวดาวดาว ดาว ดาว ดาวดาว โอ้โหโซดาช้างทุกวันนี้ทำไมชอบหันตูดโชว์นะใครตูดใหญ่กว่าเพื่อน คนนั้นชนะ นี่ดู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 จีบกัน ช้างจีบกันแล้วนะ ผู้สาวกับผู้สาวมากันแล้วตอนนี้ โอ้แข่งกันกินหญ้าตุ๊กแก หญ้าขี้เกียจก็มีนะครับ FC หญ้าขี้เกียจก็มีโอ้นี่แหละหญ้าอันนี้คือหญ้าขี้เกียจ หญ้าจิ้งจกนะ ถ้าหญ้าตุ๊กแกจะเป็นแบบนี้นะครับ FC บางท่านอาจจะยังไม่รู้นะ อันนี้คือหญ้าตุ๊กแกนะอันนี้คือ หญ้าจิ้งจก หญ้าขี้เกียจ หญ้าขี้เกียจเฮ้ย ยิ่งพูดยิ่งปวดหัวนะ ไปโอเค FC ก็สำหรับคลิปนี้นะ หมดแล้วจบแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะฮะเจอกันคลิปหน้า นะครับ เดี๋ยวจะเลี้ยงกลับมาแล้ว
ยังไม่ทันแล้วอยู่ที่แบกยานี่ แบกเล่นอยู่นั่นละยานั่น
โอ้โห อันนี้คือผู้ปกครองของเด็กๆนะฮะ ผู้ปกครอง ผู้ปกครอง โอ้โหผู้ปกครองนะฮะ แล้วก็จะขอบคุณ FC แล้วนะ
บ่ต้องหมุนค่ะเห็นหมดค่ะเห็นหมด มานั่ง
<laughs>
ผู้สาวมินมานั่งก็ได้ลูกไม่เห็นผู้สาวมิน
คุณพ่อรุนตื่นเต้นนะ
หนูไปเองค่ะขับมอเตอร์ไซค์ไปค่ะ
โอ้โห
วันนี้นะคะก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะแก้วตาเอ้ยเขาสิกลับบ้านแล้วลูกตื่นตื่นตื่น วันนี้นะคะก็ขอกราบขอบพระคุณแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะที่ร่วมด้วยช่วยกันสนับสนุนน้องๆนะคะวันนี้ได้กลับบ้านเร็วเนาะหลังจากเมื่อวานนะคะก็ยอมรับว่าอาหารเราเยอะจริงนะคะแล้วก็ขาย จนถึงนะคะ ขอบคุณค่ะเดี๋ยวขันเวลาก่อนขอบคุณค่ะคุณพี่ศรีอมพรให้ม้าน้อย100 คะแนนนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ ก็ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะทุกท่านนะคะไม่ว่าดึกดื่นแค่ไหนแม่แม่ FC ก็คอยสนับสนุนพวกเรานะคะไม่ว่าจะมากหรือน้อยนะคะแม่ FC ก็คอยช่วยคอยสนับสนุนพวกเรามาด้วยดีตลอดนะคะพวกเราก็ขอสัญญาว่าจะรักและสามัคคีกันแบบนี้ตลอดไปนะคะขอบคุณที่รักและเมตตาพวกเรา วันนี้นะคะก็ให้พ่อพ่อแม่แม่ควานนะคะ ทุกท่านนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนาร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยลาภยศสรรเสริญทุกๆอย่างนะคะสำหรับวันนี้พวกเราก็ไม่มีอะไรจะตอบแทนนะคะ นอกจากคำว่าขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแม่แม่ FC
โอเคนะครับ FC ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะฮะเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย วันนี้ก็